D-Max Cab ปีใหม่ไม่น้อยจัดทรงลงล้อโหลดเตี้ยฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาท สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องกาฟิวจัด Isuzu D-Max Cab แต่งซิ่งนะครับจัดทรงลงล้อโหลดเตี้ยนะครับปี 2021 ไม่ 59,000นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับได้อะไรบ้างนะครับตัวนี้มาดูนะครับตัวนี้นะครับได้ D-Max ปี 2021 นะครับเป็นเครื่อง 1.9S นะครับมาในส่วนของโฉมหน้าพลิกโลกแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับตัวนี้นะครับดวงไฟโตๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะครับไฟสว่างจ้าแน่นอนนะครับด้านล่างมีไฟเลี้ยวด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถไปใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับตัวนี้มาในส่วนของสีขาวนะครับกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถอย่างดีนะครับตัว Isuzu มาในส่วนของโครเมียมแบบนี้เลยนะครับบอกเลยสวยลงตัวสุดๆนะครับ ตัวนี้น้องฟิวเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วนะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับยางพร้อมใช้งานใช้งานกันยาวๆเลยนะครับล้อแม็กมาในส่วนของล้อแม็ก V06 แบบนี้เลยนะครับเปลี่ยนแม็กให้ใหม่เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับมาในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างตัวนี้นะครับน้องฟิวเปลี่ยนฟิล์มมาให้ใหม่แล้วนะครับติดฟิล์มมาใหม่ด้ามจับสีดำแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะครับนี่สภาพเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับบอกเลยว่าเรียงตัวกันสวยมากนะครับนี่รถรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเปิดแคปได้90องศาเลยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของรอบคันกันต่อ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ D-Max Cab นะครับตัวนี้ก็พร้อมใช้งานมากนะครับรถเกรด A รับประกันเครื่องเกียร์นะครับด้านหลังนะครับน้องฟิวปรุงแต่งเป็นเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้นะครับบอกเลยว่าขวัญใจวัยรุ่นสุดๆนะครับนี่แม็กไลเนอร์ก็ถือว่าใหม่มากนะครับนี่สภาพแม็กไลเนอร์นะครับบอกว่าเต็ม 100% ก็ว่าได้เนาะส่วนตัวนี้ก็ปรุงแต่งท่อมาด้วยนะครับบอกเลยเหมาะสำหรับวัยรุ่นสุดๆนะครับนี่ตัว D-Max นะครับสติกเกอร์ D-Max นะครับขวัญใจวัยรุ่นเลยเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันต่อ นี่เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คนิดนึงก่อนจะดูภายในเนาะนี่ให้ดูเม็ดอาร์คนิดนึงทั้งสองฝั่งบอกเลยเรียงตัวกันสวยมากนะครับรถรับประกันสวยสุดนะครับ ให้ดูตัวน็อต แคปหน่อย นี่ตัวน็อตแคปนะครับจุดแต้มสีจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุดน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับด้านหลังนะครับมาในส่วนของเบาะหนังนะครับนั่งสบายเนาะนั่งได้หลายคนนะครับ 3-4 คนได้เลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็มาในส่วนของเบาะผ้านะครับรอยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับตัวนี้นะครับมาในส่วนของเกียร์กระปุก6 สปีดนะครับตัวนี้คอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับได้ดูในส่วนของเลขไมล์กันนิดหนึ่ง นี่ตัวนี้นะครับเลขไมล์เพียง 59,000 นะครับบอกเลยน้อยสุดๆนะครับนี่ดูในส่วนของตัวฝ้ากันนิดหนึ่งในส่วนของตัวฝ้านะครับไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆนะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับบอกเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจัดทรงลงล้อโหลดเตี้ยนะครับใช้งานกันยาวๆเลยนะครับช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นนะครับเอาไปแต่งซิ่งนะครับสวยสุดๆดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ Isuzu D-Max อ่ะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9S ปี 2021 นะครับ สภาพเครื่องสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ฝาครอบเครื่องตัว Isuzu นะครับ สภาพสวยๆ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ หรือว่าจะเป็นแผ่นเพจนะครับตัว Isuzu นะครับนี่เป็นมอกสวยๆ แบบนี้เลยนะครับน็อตตัวคานหน้ารถไม่มีรอยขยับเขยื้อนไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ด้านบนฝาโปร่งนะแผ่นความร้อนนะครับ ถือว่ายังใหม่มากเลยนะครับ 95% ก็ยังว่าได้เนาะตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คสภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้บอกเลยใครที่ได้ไปนะครับ กับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ 1.9S จัดทรงลงล้อโหลดเตี้ยนะครับ สวยสุดๆ คันนี้ไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ปี 2021 ไมล์ 59,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เรามีบัตร Family Card นะครับฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ มีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะครับ บอกเลยว่าสวยสุดๆ ใครที่ได้ไปนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเบอร์ 0950304555 นะครับหรือว่าติดต่อน้องกาฟิลทางเบอร์ 0657400689 นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมานะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะครับ สวัสดีครับ